สวัสดีพี่ชายด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟไทยบ้านอีสานอินดี้ครับผม
พี่วันนิมิต เดินทางมาให้กำลังใจน้องไส้บุรีพร้อมกับคุณเปิด
วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ กับทีมงานเครื่องเสียงนะครับวันนี้อยู่กับทีมงานหมางซาวนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูมารีวิว มาเบิ่งมาฟังเครื่องเสียงกันนะครับ กับเครื่องเสียง จัดหนักจัดเต็มครับชุดใหญ่ครับ
โอ้ยเดนางเดนางขอหอมแก้มสองเล็กสองสิพอได้อยู่บ่
เบส 12 ดอกนะครับ เสียงกลาง
ขอหอมแก้มสองเล็กสองสิพอได้อยู่บ่สาวได้น้องลำปากว่าได้สิขอน้องแต่งงาน
8 ตู้นะครับ 8 ตู้ 16 ดอกนะครับ
บ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาว บ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาวขอสองเล็กสองนั่นเป็นขอหอมแก้มแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเหมือนเหมือนแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเหมือนเหมือนคือนอนบ่ต้องประสาทอยู่บ้านเขตดินแดนได้เจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนได้แก้มคือเขาคือนวลหักแห่งเด้นองใจใส่หอมจะเป็นหัวก่อนกายใจใส่หอมจะเป็นหัวก่อนกายท่านบุญหลายนี่เป็นผู้น้อง
กับบรรยากาศวันนี้ เรามา check sound กันนะครับพี่น้อง มา รีวิวให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ
ผู้น้องสิหอมแก้มสุคืนตื่นแต่เช้าไอ้สิลุกมาหอมมาแต่งานยามได้ไอ้สิหอมน้ำเจ้าบ่แม่นละหมอเราเด้อล่ะ
พิกัดวันนี้ก็วันที่ 15 นะครับวันที่
บ่แม่นหมอเราเด้อล่ะบ่บอกกับน้าว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแต่เมียงามต้องหาเงินเก่ง
15 มีนาคม 2565 ครับ พิกัดบ้านแสนแก้วตำบล สวายอำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
แต่เมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มเจ้าเป็นสิหอมหอมเอากันหน้าตายสิสู้บ่เศร้ากันหน้าตายสิสู้บ่เศร้าที่เห็นแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มแต่แนมแล้วมันละยายแก้มหัวบ่อยหัวนอกใจแก้มหัวบ่อยหัวนอกใจสุดแก้มมันใส่ผัวไปหาเงินเขาจึงเอิ้นแกมันเงินคือว่าเขาจึงเอิ้นแกมันเงินคือว่าที่จะได้ดอกลาขอดอกแต่งงาน
จัดหนักจัดเต็มคือเก่าครับ
เพื่อสิมี โอ้ยเงิน ใส่
ยามกลางเว็นก็มีแมงไม้อยู่บ่
Power เรามีเป็น รับ audio นะครับแล้วก็ทาร์ป2แท่น
บ่แม่นหมอเราเด้อล่ะบ่แม่นหมอเราเด้อล่ะบอกน้องนะว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องก็เอิ้นแก้มปีลีแก้มน้องก็เอิ้นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มเจ้าเป็นสิหอมหอมเอาขนาดอายสิสู้บ่เศร้าขนาดอายสิสู้บ่เศร้าที่เห็นแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ถอย
สนใจติดต่อมาได้ครับ
ใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่งามแล้วบรรยายเก็บหัวบ่อยหัวนอกใจเก็บหัวบ่อยหัวนอกใจส่วนแก้มบ่ใส่หัวไปหาเงินเขาจึงเอิ้นแกมันเงินคือว่าเขาจึงเอิ้นแกมันเงินคือว่าจึงยังได้ดอกลาขอดอกแต่งงานการหอมแก้มไผว่าบ่สำคัญ
กับเครื่องเสียงชุดใหญ่ หมางซาว บ้านแสนแก้วตำบลสวายอำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับชุดใหญ่ ชุดเล็กก็มีชุดใหญ่ก็มีหมดนะครับ
การหอมแก้มไผว่าบ่สำคัญหอมแล้วไปเฮ็ดงานเฮ็ดให้มีเงินใส่
แล้วแต่เจ้าภาพสะดวกได้เลย
เฮ็ดให้
นี่ถือโอกาสมารีวิวให้ชมกันนะครับ
โอ้ยนั้น ใส่
จัดหนักจัดเต็มครับเบ็ดนุ่มๆพี่น้อง
เศร้าสี่แรงสี่กับ สองโอสอง ผลงานกำลังกำลังครับฝากพี่ตอนน้องในช่วงแรกๆเป็นผลงานกำลังครับผม โมเมนต์แม่งใหม่เรามันคืนน้ำลายบ่ท่าน
โอเค ดังแล้ว พี่อยากขายเพลงนี้อ่ะ มันนี่เรื่องจริง ที่มันขึ้นว่าขอบคุณติดตามไอ้ขอบคุณอะไรอันนี้นะ
ยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสาย ยืนรออายอยู่ริ
ยาวๆไปครับ
ม เขื่อน และใส่น้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นไอ้บ่ มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็น
ยาวๆไปครับทีมงานเรา
ง่า
วันนี้ทีมงานมาให้กำลังใจเยอะครับวันนี้
ย เหมื อนอะไรใจท้อท้อย่อมือขึ้น เช็ดน้ำตาหน้าแฟนแฟน คนงาม
วันนี้ทีมงานเราอยู่กันหลากหลายนะครับวันนี้
มวนใจนะคะแล้วกันในช่วงท้ายๆค่ะ
โอ๊ตซาวก็มาครับ ในโอ๊ตซาวนะครับ อาสดาทีมซาว
คืออันลำปาผู้บ่าวน่ะไม่มาเจอน้องยังละเมอไม่มีเงาไอเห็น
เจ้าภาพหลักครับหมางซาว
ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นแสงน้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อนสวงน้องวันงามดามไอ้ทำช้ำต้องดูแล ไอ้นั้นไปเทแค่สาวไม่อื่นมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักจนยวงน้ำตาสาวลายเดินรัวไอ้ไม่ห่วงสาวลำปายไม่ห่วงสาวแพร่ลำดาว
ฝากพี่น้องกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ พาพี่น้องมา ชมบรรยากาศมาชมเครื่องเสียง
อยู่
อีสานบ้านเฮาครับเครื่องเสียงพี่น้องคนบ้านเฮา
เมียพี่จะสาวลำปาวพี่บางลายนาทีแค่มันส่งตันหัวมากว่าไอเอาเลยเศร้าบ่เจอเบื่อเธอเลยอยู่กันคนเดียวสายตาเมียวหาชายบ่มาบ่
วัยรุ่นสร้างตัวครับ กับเครื่องเสียงชุดใหญ่ๆสามารถติดต่องานได้ครับ พิกัดบ้านแสนแก้วตำบลสวายอำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ขัดของละขัดของแนวใด
หรือ Facebook
ขัดของละขัดของแนวใดหรือเครื่องใจไอ้บ่เจอ
มีครับ Facebook หมางซาว
เบอร์เดือบ้าบ่เลยแต่ก็ไม่เคยสายตาแสลงหักเดียวนั้นก็คือไอ้ตั้งจะสายเพื่รอคอยคุณเช้ายันบ่ายเสโซนหรือว่าบุญของเฮาหมดหรือว่าบุญของเฮาบ่มี
วีรยุทธ์บุตรดีครับ Facebook เข้ามาดูได้ เดี๋ยวจะรีวิวเป็น ในส่วนของดนตรีให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
พี่จ้า